การดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปจำกันได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้เราไปทบทวนกันนะคะ เราเรียนกันไปว่า สิ่งมีชีวิตต่างก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช โดยจะได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการดำรงพันธุ์ของสัตว์กันนะคะ ซึ่งสัตว์มีปัจจัยในการดำรงพันธุ์ทั้งหมดสี่ประการค่ะ วันนี้เราจะได้เรียนรู้ปัจจัยทั้งสี่ประการนั้นกันนะคะ ให้น้องๆ คลิกเลือกหัวข้อที่น้องๆสนใจได้เลยค่ะ เอาละค่ะน้องๆ วันนี้พี่มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากอีกตามเคยนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
นักวิทยาศาสตร์รุ่นจิ๋ว
กิจกรรมที่พี่นำมาฝากน้องๆในวันนี้มีชื่อว่าสำรวจปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงพันธุ์ของสัตว์ โดยให้น้องๆจะต้องเลือกปัจจัยในการดำรงพันธุ์ของสัตว์ให้ตรงกับภาพสัตว์ที่พี่กำหนดให้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ